เอ๊ะเราเข้ามาในบ้านคนแล้วหวัดดีเพื่อน ใช่ ฉันต้องการความช่วยเหลือ มันคือเพลง ฉันไม่มีเครื่องเล่น แปลผิดอะไรขออภัยด้วยฮะ Outside Potter trying for อันนี้แปลไม่ออกโทษด้วย โอเค ผมขอขูดผมหน่อยแล้วกัน เจ็บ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 เองขออภัยที่หายไปหลายวันนะ พอดีช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เก็บข้อมูล มันคือต้นไม้มาเวล อ๋อ โมโมนี่ใครวะ คือ ตอนนี้ผมยังงงอยู่ว่าต้องไปทางไหนอะไรยังไงคือ โอเค ก่อนอื่นขอขูดพรมหน่อยละกัน โอเค โอเค ผมยังงงอยู่เลยต้องไปทางไหนอะไรยังไงมั่ง โอเค ผมต้องเล่นจบภายในเดือนนี้แล้ว เพราะว่ามันกด คือช่องอื่นก็เล่นจบไปหมดแล้ว ตั้งแต่เดือนแรกแล้ว แต่ช่องผมนี่ยังเล่นไม่จบเลยก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ จะเล่นจบให้ได้ โอเค ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ นี่ ทาสแมวอ่ะ อ๋อ โอเค ต้องไปทางไหน ทางนี้ใช่ไหม โอเค Free running free running free running free running โอ๊ย อะไรวะ อุ๊ย เฮ้ย น่ารัก ออกไม่ได้ เอ้ย ออกไม่ได้ อ้าย ไม่ <laughs> เอาออกไง เอ้ย ออกได้แล้ว อุ๊ย กีตาร์ซะด้วย เอ๊ะ เอ๊ สี่โน้ต ขอนอนหน่อยละกัน อุ้ยน่ารัก ขอแคปรูปหน่อยนะกัน <laughs> โอเคเดี๋ยวผมฟังแป๊บนึงกัน <laughs> โอเค แค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะกินเวลามากไป ไปดีกว่า หืม นี่อะไรเอ่ย แปลสิ โอเค ซับเฟโซน ช่องเว็บนี่อะไรเอ่ย อ๋อ ตู้เซฟ โอเค Data 1 อุ้ย เสียงเริ่มน่ากลัวแล้วเนี่ย เอาตรง 0และ1 เฮ้ย เดี๋ยวนะ เอ้ย แป๊บนะฮะ สักครู่ขอว่ามันมีอะไรแปลกๆแล้วเนี่ย ผมว่ามีอะไรแปลกๆ เดี๋ยวกดผิด เอ้ย อ๋อ โอเค อ๋อ นี่ซูม โอเค มันต้องมีรหัสบ้างแหละ 1 ถึง 5 เหรอ โอเค เดี๋ยว โอเค ผมต้องหารหัสใช่ไหม ขอสักครู่ โอเค ผมต้องไปหาไอ้หุ่นนั่นก่อนแล้วกัน ช่วงนี้ผมจะไม่ค่อยว่างครับ เลยยังเล่นเกมนี้ไม่จบเท่าไหร่ โอเค ต้องขอไปด้วย ไปหาไอ้หมอนั่นก่อน ไอ้หมอนั่นอยู่ไหน แป๊บผมหลงทางแล้ว โอเค ทางลับขึ้น ไม่ใช่ เฮ้ย ลงแล้วเนี่ย แป๊บแป๊บแป๊บ IP Human อะไรเนี่ย อ๋อ อ๋อโอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแล้วกัน อ๋อโอเคมีอะไรเอ่ย อ๋อ เติมพลัง Energy ผมต้องหาไอ้นั่นก่อน ไอ้หุ่นนั่นอยู่ไหน ผมหาไม่เจอ อ๋อ นี่ไง ไปเปิดหน่อย ขอบใจมาก ครับ ผมต้องหาไอ้หุ่นนั่นก่อน อ่ะ เจ็บจังเลย ไบลี่โค้ดเหรอ The Field Bar อ๋อ The Field Bar อยู่ไหนวะ เพลงเริ่มจริงจังขึ้นแล้ว The Field Bar The Field Bar อ่ะ นั่นไง เจอแล้ว The Field Bar ใช่เปล่าไม่รู้ โอเค หลังจากที่ดองไว้หลายเดือน 1 เดือนแหละ ขอโทษด้วย ครับ โอ้ย แหลกแหลกแหลก อุ๊ย บะหมี่ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง กรีก ออลินเรียวกรีก เนี่ย ขอทำให้ของตกหน่อยละกัน โอเค ถามเจ้าของบาร์แป๊บ ไม่รู้เลย โอ้ไม่มีใครรู้เลยเลย Butter Manner โอเค ต้องรีบหา มันเป็นโค้ดที่เก่ามาก โอเค เข้ามาสักหน่อย เดี๋ยวผมจะหาอะไรในนี้เผื่อ มีอะไรน่าสงสัย ผมจะป่วนในร้านละ ช่วยอีกหน่อย อะไรเอ่ย อุ้ยเบาะแสหนึ่ง อ๋อ เป็นโน้ตเพลง รู้ละ เดี๋ยวให้ไอหุ่นนั่นเล่นก่อน ไอหุ่นนั่นอยู่ไหน ขอแปลหน่อย โอเค ยืนงงในเมืองซิตี้ ไอหุ่นร้องเพลงอยู่ไหน Tomorrow เป็นเพลงที่เท่ อุ๊ยเหมาะทำโดฟรีมากเลยอ่ะ ว้าว อุ๊ยเดี๋ยวเพิ่งเห็นว่า B12 เก็บไว้น่ารักมากเลย ว้าวเพลงเพราะมากเลยนาย โอเค เอ้ยผมต้องไปเอาน้ำให้บัตเทอร์แมนใช่ไหม โอเคผมยังงงอยู่เลยว่าต้องไปทางไหนบ้างเนี่ย <laughs> ผมจะสำรวจในเมืองนี้ต่อ อืม ใช่ไหม เฮ้ย อ่ะเจอคนแล้ว1283โอเคใช่เปล่า1283บทอะไรไม่ทราบจะปัด โอเครหัส1283ว่าแต่ไอ้ ตู้เซฟอยู่ไหนวะ1283 1283โอเคผมจะท่องไว้ เดี๋ยวผมขออนุญาตเงียบแป๊บนึงนะฮะ อ๋ออยู่นี่เอง โอเค1 3โอเคได้ด้วย อะไรเอ่ย อ๋อเป็นโน้ตเพลงโอเคอุ้ยแหลกแหลกแหลก เราจะพอเอ้ย โอ้ยขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะฮะ Undible Music โอเค งั้นจะไม่ โอเคเรียบร้อยแล้วไงต่อ เพลงจริงจังแต่ผมไม่เข้าใจ เดี๋ยวขออนุญาตข้ามไปก่อนนะ